ธรรมบทภาคเจ็ดมัคควรรควรรณนาเรื่องพระโปฐิละเถระข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระเถระนามว่าโปฐิละตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยคาเวเป็นต้นรู้มากแต่เอาตัวไม่รอด ดังได้สดับมาพระโปฐิละนั้นเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกในศาสนาของพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์บอกธรรมแก่ภิกษุห้าร้อยรูปพระศาสดาทรงดำริว่าภิกษุนี้ย่อมไม่มีแม้ความคิดว่าเราจะทำการสลัดออกจากทุกข์แก่ตนเราจะยังเธอให้สังเวช จำเดิมแต่นั้นมาพระองค์ย่อมตรัสกับพระเถระนั้นในเวลาที่พระเถระมาสู่ที่บำรุงของพระองค์ว่ามาเถิดคุณใบลานเปล่านั่งเถิดคุณใบลานเปล่า ไปเถิดคุณใบลานเปล่า แม้ในเวลาที่พระเถระลุกไป ก็ตรัสว่าคุณใบลานเปล่าไปแล้ว พระโปฐิละนั้นคิดว่า เราย่อมทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถา บอกธรรมแก่ภิกษุห้าร้อยรูปถึงสิบแปดคณะใหญ่ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นพระศาสดายังตรัสเรียกเราหนึ่งหนึ่งว่าคุณใบลานเปล่า พระศาสดาตรัสเรียกเราอย่างนี้เพราะความไม่มีคุณวิเศษมีฌานเป็นต้นแน่แท้ ท่านมีความสังเวชเกิดแล้วจึงคิดว่าบัดนี้เราจะเข้าไปสู่ป่าแล้วทำสมณธรรม จัดแจงบาตรและจีวรเองทีเดียวได้ออกไปพร้อมด้วยภิกษุผู้เรียนธรรมแล้วออกไปภายหลังภิกษุทั้งหมดในเวลาใกล้รุ่ง พวกภิกษุนั่งสาธยายอยู่ในบริเวณไม่ได้กำหนดท่านว่าอาจารย์ พระเถระไปสิ้นสองพันโยชน์แล้วเข้าไปหาภิกษุสามสิบรูปผู้อยู่ในอาวาสราวป่าแห่งหนึ่ง ไหว้พระสังฆเถระแล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผม พระสังฆเถระผู้มีอายุท่านเป็นพระธรรมกถึกสิ่งอะไรชื่อว่าอันพวกเราพึงทราบได้ก็เพราะอาศัยท่านเหตุไฉนท่านจึงพูดอย่างนี้ พระโปฐิละ ท่านผู้เจริญขอท่านจงอย่าทำอย่างนี้ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผม วิธีกำจัดมานะของพระโปฐิละ ก็พระเถระเหล่านั้นทั้งหมดล้วนเป็นพระขีณาสพทั้งนั้นลำดับนั้นพระมหาเถระส่งพระโปฐิละนั้นไปสู่สำนักพระอนุเถระด้วยคิดว่าภิกษุนี้มีมานะเพราะอาศัยการเรียนแท้ แม้พระอนุเถระนั้นก็กล่าวกับพระโปฐิละนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน ถึงพระเถระทั้งหมดเมื่อส่งท่านไปโดยทำนองนี้ ก็ส่งไปสู่สำนักของสามเณรผู้มีอายุเจ็ดขวบผู้ใหม่กว่าสามเณรทั้งหมดซึ่งนั่งทำกรรมคือการเย็บผ้าอยู่ในที่พักกลางวัน พระเถระทั้งหลายนำมานะของท่านออกได้ด้วยอุบายอย่างนี้ พระโปฐิละหมดมานะพระโปฐิละนั้นมีมานะอันพระเถระทั้งหลายนำออกแล้วจึงประคองอัญชลีในสำนักของสามเณรแล้วกล่าวว่าท่านสัตบุรุษ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผม สามเณรตายจริงท่านอาจารย์ท่านพูดอะไรนั่นท่านเป็นคนแก่เป็นพหูสูตเหตุอะไรอะไรพึงเป็นกิจอันผมควรรู้ในสำนักของท่าน พระโปฐิละท่านสัตบุรุษท่านอย่าทำอย่างนี้ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมให้ได้ สามเณรท่านขอรับหากท่านจักเป็นผู้อดทนต่อโอวาทได้ไซ ผมจักเป็นที่พึ่งของท่าน พระโปฐิละผมเป็นได้ท่านสัตบุรุษ เมื่อท่านกล่าวว่าจงเข้าไปสู่ไฟผมจักเข้าไปแม้สู่ไฟทีเดียว พระโปฐิละปฏิบัติตามคำสั่งสอนของสามเณรลำดับนั้นสามเณรจึงแสดงสะสะหนึ่งในที่ไม่ไกลแล้วกล่าวกับท่านว่าท่านขอรับท่านนุ่งห่มตามเดิมนั่นแหละจงลงไปสู่สระนี้ จริงอยู่สามเณรนั้นแม้รู้ความที่จีวรสองชั้นซึ่งมีราคามากอันพระเถระนั้นนุ่งห่มแล้วเมื่อจะทดลองว่าพระเถระจักเป็นผู้อดทนต่อโอวาทได้หรือไม่ จึงกล่าวอย่างนั้น แม้พระเถระก็ลงไปด้วยถ้อยคำคำเดียวเท่านั้น ลำดับนั้นในเวลาที่ชายจีวรเปียกสามเณรจึงกล่าวกับท่านว่ามาเถิดท่านขอรับ แล้วกล่าวกับท่านผู้มายืนอยู่ด้วยคำคำเดียวเท่านั้นว่า ท่านผู้เจริญในจอมปลวกแห่งหนึ่งมีช่องอยู่หกช่องในช่องเหล่านั้นเหี้ยเข้าไปภายในโดยช่องช่องหนึ่ง บุคคลผู้ประสงค์จะจับมันจึงอุดช่องทั้งห้านอกนี้ทำลายช่องที่หกแล้วจึงจับเอาโดยช่องที่มันเข้าไปนั่นเอง บรรดาทวารทั้งหก แม้ท่านจงปิดทวารห้าที่เหลืออย่างนั้นแล้ว จงเริ่มตั้งกรรมไว้ในมโนทวาร ด้วยในมีประมาณเท่านี้ ความแจ่มแจ้งได้มีแก่ภิกษุผู้เป็นพหูสูต ดุจการลุกโพลงขึ้นแห่งดวงประทีปฉะนั้น พระโปฐิละนั้น กล่าวว่าท่านสัตบุรุษ คำมีประมาณเท่านี้แหละ พอละ แล้วจึงหยั่งยาน ลงในกรัชกาย ปารภสมณธรรม ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญา พระศาสดาประทับนั่งในที่สุดประมาณร้อยยี่สิบโยชน์เทียว ทอดพระเนตรดูภิกษุนั้นแล้วดำริว่า ภิกษุนี้จะเป็นผู้มีปัญญากว้างขวาง ดุจแผ่นดินด้วยประการใดแล การที่เธอตั้งตนไว้ด้วยประการนั้นนั่นแล ย่อมสมควร แล้วทรงเปล่งพระรัศมีไป ประหนึ่งตัดอยู่กับภิกษุนั้น ตรัสพระคาถานี้ว่า ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบแล ความสิ้นไปแห่งปัญญา เพราะการไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่ง แห่งความเจริญและความเสื่อมนั่นแล้ว พึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญขึ้นได้ แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าโยคา ความว่า เพราะการกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายในอารมณ์ สามสิบแปด คำว่าภูรินั่นเป็นชื่อแห่งปัญญาอันกว้างขวางเสมอด้วยแผ่นดิน ความพินาศชื่อว่าความสิ้นไป สองบทว่าเอตังเดเวทาปะถัง คือซึ่งการประกอบและการไม่ประกอบนั่น บาทพระคาถาว่าภวายะวิภวายะจะ คือแห่งความเจริญและความไม่เจริญ บทว่าตถัตตานัง ความว่าบัณฑิตพึงตั้งตนไว้ในประการที่ปัญญากล่าวคือภูรินี้จะเจริญขึ้นได้ ในการจบพระคาถาพระโปฐิละเถระตั้งอยู่ในพระอรหันต์แล้ว ดังนี้ เรื่องพระโปฐิละเถระจบ